ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ใน ช่อง YouTube ของผมนะครับเดียวเบอรี่นะฮะหรือว่าหากว่าท่านใดกำลังเข้ามารับชมใน Facebook ที่ใช้ชื่อว่านักข่าวภาคสนามนะครับก็สวัสดีด้วยนะฮะ ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาชมนะครับข่าวย้อนหลังนะครับรายการวันใหม่ไทย PBS ซึ่งออกอากาศทุก วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีได้นะครับ ซึ่งในช่องว่าจะเป็นใน YouTube เองหรือแม้แต่ว่าใน Facebook นะครับเพจ นักข่าวภาคสนามนะครับซึ่งผมก็จะนำความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านสื่อสารมวลชนนะครับมาแนะนำมาแบ่งปัน แล้วก็ให้น้องๆนะฮะหรือว่าใครที่ว่ามีความสนใจนะครับงานทางด้านสื่อสารมวลชนเนี่ยได้ มาแลกเปลี่ยนกันนะฮะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ได้มาสอนนะแต่ว่ามาแนะนำมาแลกเปลี่ยนนะครับในมุมมองของคนที่ทำงานสื่ออยู่ทุกวันนี้นะ เอาล่ะ ขณะนี้ท่านกำลังเห็นหน้าเพจนะฮะนักข่าวภาคสนามก็เชิญชวนฮะมากดไลค์กันนะเผื่อว่าจะได้มีการติดตามผลงานต่างๆของผมได้นะครับธีรเดชงามเหลือหรือว่าชื่อจริงเนี่ยก็คือทันชนนหรือว่าหน้าจอผมใช้ชื่อว่าธีรเดชงามเหลือนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าเพจนี้แต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมไปได้อุปกรณ์นะเป็น Mobile Journalist นะ จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ ที่ว่าผมเรียกอย่างนี้ก็คือว่าพยายามที่จะแบ่งปันประสบการณ์การใช้งานอุปกรณ์ทางด้านสื่อนะครับ แล้วมันก็ใช้ได้ กับสมาร์ทโฟน แล้วก็ยังสามารถพกพาไปได้อย่างสะดวกด้วยนะฮะมันเคลื่อนที่ไปได้ง่ายๆนะครับ ที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับเพิ่งได้มาวันนี้นี่เอง ก็เป็นอุปกรณ์ที่มาเสริมต่อกับสมาร์ทโฟน ของ Apple นี่แหละนะ หรือว่า iphone จะเป็น 5S ก็ได้จะเป็น 6 ก็ได้ 6S ก็ได้นะสามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกัน นะซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยได้ไม่นานครับไปเห็นอยู่แถว ห้างย่านพระราม 9 แล้วก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามที่จะติดตามคุณสมบัติมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าเทรนด์เรื่องของ การจะใช้ภาพ ทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับลักษณะ ที่มีการเผยแพร่ก็คือ360องศา หลายท่านอาจจะเคยได้ชมบ้างแล้วล่ะนะซึ่งมันก็มีการเผยแพร่มาก่อนหน้านี้นะครับ โดยเจ้าตัวนี้ชื่อว่า Insta360 Nano นะฮะก็เป็นอุปกรณ์เสริม กับสมาร์ทโฟนเฉพาะ iOS นะไม่ใช่ Android เฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะมันเป็นกล้องนั่นเอง กล้องบันทึกภาพแบบ360องศานะครับก็จะมาแกะกล่องให้ได้ชมกันด้วยนะฮะ เบื้องต้นจริงๆทางร้านเนี่ยก็มีการเปิดเช็คให้ผมบ้างแล้วล่ะ ก็ได้ดูแต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะฮะแค่แกะให้ดูเฉย คือพอดูภายนอกแล้วเนี่ยมันค่อนข้างโอเคนะก็คือ มันมีการอธิบายคร่าวๆนะครับ ว่า resolution ของมันเป็นยังไงที่ด้านหลังกล่องนะครับ แล้วก็บอกถึงเว็บไซต์ของมันด้วยก็คือ insta360.com นะฮะ แบตเตอรี่ใช้งานได้นะครับประมาณ 800นะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ในการที่จะชาร์จไฟด้วยนะครับ นะนี่คือกล่องแล้วก็ใช้ได้กับ iPhone ส่วนประวัติก็คงไม่ต้องไปเล่านะครับว่า เกิดจากที่ไหนยังไงมาดูวัสดุดีกว่าพอเปิดมาไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ผมเปิดมาดูด้านหลังมันนะครับเห็นว่าเป็นคล้ายๆกับเลนส์ใช่ไหม เป็น2เลนส์ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการที่จะ ดูภาพครับ เนี่ยเอาไว้ดูภาพได้ ซึ่ง ติดตั้งยังไงก็คือเราเอาใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมาไว้ในกล่องนี้คือกล่องเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ VR หากว่าใครเคยชมเจ้า VR ของ Samsung ก็คงจะทราบดีนะครับว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆกล่องนี่แหละเราก็ใช้สมาร์ทโฟนของ Samsung ให้มาติดตั้งแล้วก็ดูรอบๆเลยก็จะเป็น360องศา ดังนั้นเนี่ย <coughs> เจ้าตัวนี้ มัน ก็ใช้งานได้ ทั้งในเรื่องของการบันทึกภาพ แล้วผู้ผลิตก็คือว่าเขา ออกแบบเจ้าตัวกล่องที่บรรจุ อุปกรณ์ชิ้นนี้มาเนี่ยให้สามารถชมภาพแบบ360องศาได้ด้วยก็เข้าท่าดีนะ นี่ฮะ มันก็จะมีคล้ายๆเหมือนกับเป็นแว่นนะครับ ผลิตจากประเทศจีน ตรงนี้ก็เป็นร่องจมูกเห็นไหม นี่จะเป็นแบบว่าเลนส์ 2ลูกตาของเราเอาไว้ ดูอะเอาง่ายๆก็คือว่าใส่กรอบอย่างเงี้ย เปิดมาดีกว่า เปิดมาครับปึ๊บ โอ้ นี่ เป็นแบบนี้ฮะ ในนี้มีอะไรบ้างล่ะ แน่นอนครับ มีกล้อง เจ้าตัว360องศา นาโน ญาตเปิดก่อน นี่ มันเล็กมากอะ ที่ผมชอบก็คือว่าผมอยากเอามา ไว้ใช้ตอนที่ผมสัมภาษณ์แหล่งข่าวครับ หลังๆมาเนี่ยคือผมพยายามที่จะ สัมภาษณ์แหล่งข่าวเองคือไปถ่ายทำเองอะเป็น one man journalist นะฮะหรือว่า mobile journalist ก็คือว่าไปคนเดียว ใช้กล้องตัวเล็กๆนะครับแล้วก็บันทึกภาพ แหล่งข่าวประเด็นข่าว เรื่องที่น่าสนใจแล้วเป็นประเด็นในสังคมเนี่ยกลับมา พอบันทึกเสร็จก็คือ ก็ใช้วิธีการตัดต่อนะครับ โอนภาพเป็นแบบ Wi-Fi หรือว่าจะ Copy ภาพ ลงไปใน iPad หรือว่าสมาร์ทโฟนแล้วก็ตัดต่อในนั้นได้เลยนะครับโปรแกรม iMovie แล้วก็ยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย Viva Video ก็สามารถที่จะตัดต่อได้นะครับก็คือว่าทำคนเดียวจบเลย ตัดต่อเสร็จนะฮะส่งลิงก์ภาพเพราะว่ามึงหลังๆมาคือผมก็จะ นำภาพที่ผมไปถ่ายมานะครับทำเป็นคลิปแยกไว้ C1 C2 C3 C ก็คือคลิปนะแต่ว่าเรียกสั้นๆนะครับว่าเป็น C ก็ส่งลิงก์ไปให้ทีมงานก็จะเซฟลงมานะครับเข้าระบบเพื่อที่ทำการออกอากาศแต่ว่าเราต้องมีการเขียนบทนะเดี๋ยวคงจะมีการแนะนำด้วยเหมือนกันการเขียนบทเป็นอะไรยังไง นะครับแต่ว่าแนะนำให้ดูก่อนนี่เอามาใช้ในการสัมภาษณ์แหล่งข่าว ก็เรียกง่ายๆว่าเป็น Mobile Journalist นะคือทำงานแบบ ง่ายๆ ไปคนเดียวได้นะแต่นี่คือจะมาสร้างมุมมองใหม่ครับแบบ360องศา ซึ่งวัสดุของมันเนี่ยค่อนข้างดีครับโดยที่เลนส์เนี่ยมันมีความกว้างประมาณ210องศานะครับแบบ Fish Eye นะ Fish Eye แล้วก็ความกว้างของเลนส์คือ f 2.0 นะ โอ้เป็นระบบ HD ด้วย นะมีทั้งสองด้านครับเลนส์ด้าน 1 ด้าน 2 ตัวใส่ นี่ฮะกับ iPhone ของเรา ผมมี iPhone 6 ก็คือผมก็จะเสียบเข้ากับ iPhone 6 เข้าไป ให้ดูก่อนนะยังไม่ได้มีการใช้งานเพราะว่าเพิ่งได้มาก็แกะให้ดูก่อนแต่ดูแล้วว่าวัสดุโอเคมากเลย เยี่ยมเลยแหละ ใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูจุดอื่นอีก ในกล่องนี้มีอะไรมาให้บ้าง นอกจากนั้นแล้วนะครับโอ้ตัวชาร์จในกล่องนี้นะ มี คู่มือ คู่มือครับ มันก็สามารถแชร์ได้เลยครับ บันทึกภาพมาเป็นแบบว่า360องศาผมก็ไม่เคยใช้งานนะ วันนี้ได้มาเป็นวันแรกครับแล้วก็ นำมาเปิดให้ดูวันนี้นี่แหละ เพิ่งได้มีโอกาสแกะกล่อง อ๋อนี่ไง ไอ้เจ้าตัวกล่องนี้มันเป็น VR นี่ด้วย คู่มือก็ให้มาครับ แต่ว่ามันก็ต้องโหลดแอปมันมาด้วยนะ ถึงจะใช้งานได้ นี่ฮะ มีอะไรอีกล่ะ ก็เป็นคู่มือน่าจะเป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี เป็นซองใส่อ่ะอุ้ยร่วง ซองใส่แกะดูก่อนข้างใน อุ้ยซองก็ใช้ได้อยู่นะครับ พูดถึงแล้วเนี่ยก็ใช้งาน ผมว่าโอเคนะ เนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ ผมอยากจะเอาไปบันทึกไว้ตอนไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวบ้างไปทำข่าวนอกพื้นที่นะฮะดูเบื้องหลังการทำงานของสื่อสารมวลชนนะครับในยุคนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องไปแบกกล้องอะไรใหญ่ๆแล้วนะครับ ใช้งานจากสมาร์ทโฟนนี่แหละบางคนถามว่าเอ้าแล้วสมาร์ทโฟนคุณภาพมันจะดีเหรอ แน่นอนครับว่าเซ็นเซอร์นะการรับภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ใหญ่เท่ากับพวกกล้อง ตัวใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับมันก็คง อาจจะไป สู้เรื่องของ การสร้างมิติภาพไม่ได้ แต่พูดถึงความสะดวกครับมันสามารถที่จะมาเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับ การทำงานของสื่อยุคดิจิตอลได้เป็นอย่างดีเลยนะ ต้องยอมรับนะครับว่าในยุคนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นยุคดิจิตอลฮะ ซึ่งมันก็ต้องมีการแข่งขัน นะความไวในการส่งต่อภาพ เดี๋ยวนี้มี Facebook Live ด้วยนะครับ ซึ่งก็มาขยายวงการทีวีพอสมควรเหมือนกัน หากว่าสื่อมวลชนนะครับรุ่นใหม่ยังคงยึดติดนะครับแบบเดิมๆอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน นี่ฮะเป็นสายชาร์จ อยู่ในกล่องนี้ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือถอด บล็อกเนี่ย มันจะเป็น VR เอาไว้ ชมภาพได้ ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ผิด <laughs> ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน วันแรกเลยครับที่ลองมาเปิดดู เปิดให้ดูคร่าวๆฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับก็คงจะนำมาแบ่งปันอีกครั้งนะฮะเพราะว่ายังไม่เคยใช้งาน แล้ว ย้ำอีกครั้งว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย Insta360 องศาครับก็คือนำมาบันทึกภาพนะครับ ในลักษณะมุมมองที่เป็น360องศาซึ่ง มันก็มาแล้วล่ะนะครับ เทคโนโลยีนี้เนี่ยมันมาแล้ว มันก็จะมาเพิ่มมุมมองครับผมอยากให้คนดูของผมเนี่ยแฟนๆของไทย PBS นะฮะได้ชม เบื้องหลังการทำงานครับของนักข่าวของผู้สื่อข่าวที่นี่นะฮะโดยเฉพาะนะครับอยากให้เห็นการทำงานของผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะเห็นนะครับงานเบื้องหน้านะครับ ใครหลายๆคนก็ต้องการที่จะทำงานเบื้องหน้าอยู่แล้วแต่ นักข่าวของไทย PBS นะฮะเป็นทีวีสาธารณะนะครับเราก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์อย่างเดียว เรามีหน้าที่นะครับในการลงไปทำข่าวด้วย ต่อไปก็คงจะได้เห็นนะครับเบื้องหลังที่ เห็นชัดมากขึ้นนะครับเพราะว่าปกติแล้วบางทีผมไปสัมภาษณ์ใครผมก็ไม่ได้ค่อยถ่ายตัวเองมาหรอกเพราะว่าเราบันทึกภาพแหล่งข่าวอยู่นะ ต่อไปเนี่ยก็คงจะได้เห็นกันก็คือว่าผมสัมภาษณ์แหล่งข่าวไปเห็นผมอยู่ด้านหลังนี้ด้วยนะฮะก็เอามาเพิ่มนะฮะเป็นสีสัน เดี๋ยวเทคโนโลยีต่อไปเนี่ยมันก็คงจะมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับพยายามที่จะหาอะไรมาให้กับคุณผู้ชมนะครับ ได้ประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเองส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะจัดเวลา มาแนะนำนะครับให้ได้ ชมกันเรื่อยๆนะครับซึ่งก็จะเน้นว่าเป็นอุปกรณ์ที่ สามารถที่จะใช้กับสมาร์ทโฟนทั้ง Android หรือว่าในส่วนของระบบปฏิบัติการ iOS นะฮะ เนื่องจากว่าน้องๆที่ใช้งานนะครับตามมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ไปใช้งานได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สมาร์ทโฟน แค่เครื่องเดียวนะครับมันทำอะไรได้เยอะแยะมากมายจริงๆมันสามารถที่จะเปรียบเสมือนเป็นรถ OB ถ่ายทอดสดก็ได้เพราะว่ามี Facebook Live แล้ว สามารถที่จะเผยแพร่ออกอากาศสดๆนะครับผ่านทาง YouTube นะช่องทางในการหาเงินของน้องๆก็ได้ ต่อไปก็คงจะมีการแนะนำกันด้วยนะผมจะจัดเวลามานะครับเพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับ ผู้ที่สนใจงานทางด้านสื่อสารมวลชนนะถือว่ามา แลกเปลี่ยนแล้วกัน คลิปนี้ที่ว่ามีการจัดทำหรือว่าคลิปต่อๆไปครับสามารถที่จะชมได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะ ย้ำว่าหากว่าใครสนใจงานด้านสื่อผมจะนำมาแบ่งปันเรื่อยๆแต่ก็คงจะเน้นเรื่องของ Mobile Journalist นะฮะการตัดต่อการเขียนข่าวการลงเสียง โปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆที่จะมาเอื้อประโยชน์นะครับในการทำงานหรือว่าคุณอาจจะนำไปเผยแพร่ต่อทางสังคมออนไลน์นะฮะก็มาแบ่งปันกันได้นะแลกเปลี่ยนกันได้ชมคลิปแล้วใครมีไอเดียอะไรที่มันเอา มา ต่อยอดได้ก็สามารถที่จะเขียนแล้วก็ส่งลิงก์มานะฮะในคอมเมนต์นั้นก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมฮะ รับชมกันแล้วกดไลค์ก็ได้นะครับ เพจนักข่าวภาคสนาม พิมพ์นะฮะ I Reporter 1 I R E P O R T E R นะครับนักข่าวภาคสนามนะฮะ ซึ่งก็จะเจอหน้าตานะครับหน้าเพจเป็นแบบนี้นะเอามาแนะนำกันนะครับส่วน YouTube นะครับ Deawberry DEAWBERRY ในนั้นก็จะเห็นงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับที่ผมพยายามที่จะนำไปลงในคลิปนะฮะ ก็ถือว่าแบ่งปันประสบการณ์ ของคนทำงานในวงการทีวีนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเดี๋ยวผมพยายามที่จะเอามาแลกเปลี่ยนนะครับให้ น้องๆหรือว่าผู้สนใจเนี่ย ทางด้านสื่อสารมวลชนได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะภายในห้องนี้ที่ว่าผมมีอยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง ครั้งต่อๆไปก็คงจะมีการแนะนำกันนะครับเพราะว่าบางทีหลายท่านเนี่ยสงสัยว่า บันทึกจากไมค์อะไรใช้โปรแกรมอะไร นะครับตัดต่อด้วยวิธีไหน อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย มันใช้ยังไงได้บ้าง มีโอกาสก็จะแนะนำนะครับ เป็นบางอย่างไปทีเรื่อยๆแล้วกันเนาะขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะเร็วๆนี้ขอบคุณมากครับ